สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังช่องขลังอาถรรพ์ นี่เป็นรายการเล่าเรื่องผี ประสบการณ์จากชาวบ้าน เล่าซื่อๆผ่านสำเนียงบ้านๆ หากชื่นชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้เราบ้างนะครับ หรือมีข้อแนะนำติชมอะไร ก็อย่าได้ลังเล คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเช่นกัน คลิปนี้เรื่องเกิดขึ้นบริเวณชายขอบชายแดนใต้อีกเช่นเคย เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองถึงไม่ตรงไม่เจอกับตัว เป๊ะๆ แต่เรื่องก็ชวนผวาไม่น้อย เพราะเหตุการณ์นี้คอยเตือนอยู่เสมอว่า อย่าได้ออกจากบ้านตอนค่ำ เพราะจะถูกผีจับไปเลี้ยง ตอนเด็กๆจำได้ว่า เรื่องนี้ทำเอาผมไม่กล้าออกจากบ้านตอนพบค่ำไปพักใหญ่เลยทีเดียวครับ กับเรื่อง ผีจับไปเลี้ยง แม้แต่หิ่งห้อยบินผ่านยังรีบวิ่งหนีเข้าบ้านเนี่ย เป็นปกตินะ วิ่งไล่จับสนุกสนานไปแล้ว บ้านผมอยู่ชายแดนใต้เป็นบ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชุมชนอาศัยคละกันทั้งพุทธและมุสลิม บ้านของผมติดลำธารเล็กๆ และแวดล้อมด้วยสวนยางพารา บ้านของเพื่อนบ้านเรือนเคียงก็เป็นลักษณะเช่นนี้ บางบ้านติดลำธาร บางบ้านไม่ติด แต่ทั้งหมดล้วนติดสวนยาง เรื่องที่ทำให้ผมไม่กล้าออกไปเล่นซนเมื่อตะวันตกดิน มีอยู่ว่า วันหนึ่ง ลูกสาวของคนในหมู่บ้านอยู่ๆก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ทางบ้านพบเห็นครั้งล่าสุดก่อนหายตัว คือ บอกให้เธอไปเก็บพริกที่ปลูกหลังบ้าน ติดสวนยางพารามาทำกับข้าวมื้อเย็น เมื่อลูกสาววัยสิบห้าหายตัวไป ฝ่ายพ่อแม่ระดมพลตามชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่ ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ผ่านไปสามวันนู่นน่ะ อยู่ๆก็มีคนเจอหญิงสาวคนนั้น ในสภาพมอมแมมผอมแห้ง อยู่ในสวนยางพารา แต่ไม่ใช่พบง่ายๆตามปกติ แต่พบเธอนั่งร้องไห้ด้วยกลัวความสูง อยู่บนปลายต้นยาง ที่สูงจนแหงนคอตั้งบ่ามอง ทั้งๆที่เธอปีนต้นไม้ไม่เป็น และไม่คิดจะปีน และสิ่งที่ทำให้ทุกคนที่ล้อมวงฟังคำบอกของเด็กหญิง ตระหนกตกใจก็คือ ในคืนแรกที่เธอหายตัวไปนั้น ชาวบ้านระดมตามหาตรงต้นยางพาราที่เธอปีนขึ้นไป พวกเขาทั้งหมดเดินผ่านรอบแล้วรอบเล่า รวมทั้งตะโกนเรียก และยังส่องไฟฉายขึ้นไปด้วย ซึ่งไม่มีใครเห็นเธอเลยสักคน มีแต่กิ่งไม้ใบไม้ แต่พอนานเข้าปรากฏว่าเธอนั่งอยู่บนนั้นนั่นเอง ชาวบ้านช่วยเธอลงมาอย่างทุลักทุเล สอบถามได้ความว่าขณะที่เธอเก็บพริกอยู่ จู่ๆมีลมแรงพัดวูบปะทะหน้า แล้วทุกอย่างก็มืดไป เธอหันซ้ายแลขวา ก็ปรากฏหญิงชราหน้าตาน่าเกลียดยืนอยู่ นางจับมือเธอขู่กระชาก เธอร้องสุดเสียง แต่เปล่าประโยชน์ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา เธอถูกดึงบังคับให้เดินไปในที่แห่งหนึ่ง เป็นบ้านไม้สองชั้น หญิงชราบอก อยู่กับกู กูจะเลี้ยงมึงเอง อย่ากลัว พูดแล้วหญิงชราก็ยกสำรับอาหารมาวางให้ ล้วนมีแต่ของดี อาหารอร่อยอร่อย แม้กลัวแต่เธอก็กิน ผ่านไปหลายวัน เธอบอกอย่างนั้นไม่ใช่สามวันแน่ ไม่ใช่สามวันอย่างที่ชาวบ้านบอกว่าเธอหายไป เธอยืนยันว่าไม่ใช่สามวัน อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงรถ แล้วทราบความจริงว่าเธอนั่งอยู่บนกิ่งไม้บนต้นยางพาราสูง แล้วเธอก็ร่ำไห้ จนใครๆที่เห็นต่างขนลุกกราว ยิ่งรู้ว่าในปากของเธอเต็มไปด้วยใบยางพารายิ่งหดหู่ สงสารและหวาดกลัว อาหารดีๆที่เธอกินล้วนเป็นใบยางมิน่าถึงผอมโซ พ่อแม่ของเธอพาไปรดน้ำมนต์เป่ารังควานกับหมอผีประจำหมู่บ้าน ท่านอธิบายให้ฟังว่า ยามโพล้เพล้ผีเร่ร่อนมักเดินผ่าน แรงลมวูบที่ปะทะนั่นแหละ คือผีเร่ร่อน พวกนี้นานๆจะผ่านมาที อาจจะปีละครั้งหรือสองครั้ง แต่มันผ่านที่เดิมแน่ โชคร้ายที่หญิงสาวไปยืนอยู่ตำแหน่งผีผ่านพอดี ผีคงเอ็นดูเห็นน่ารัก จึงพาไปอยู่ด้วย แต่เพราะมันเป็นผีเร่ร่อนจึงพักไม่นาน ฝากไว้ที่ไหนก็ปล่อยไว้ที่นั่น ปีหน้าหรือเดือนหน้ามันคงมาหาใหม่ พอมันไปมนต์ของมันที่พรางตาชาวบ้านไว้ก็เสื่อม คนจึงพบตัวหญิงสาว อธิบายเสร็จ หมอผีก็มาทำพิธีปิดทางให้ที่บ้านหญิงสาว เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว มีหรือที่ผมสมัยนั้นยังเป็นเด็กจะไม่กลัว นี่ขนาดนำมาเล่าใหม่ยังขนลุกซู่อยู่เลย จบลงแล้วครับ กับเล่าเรื่องผีประสบการณ์จากชาวบ้าน เล่าซื่อๆผ่านสำเนียงบ้านๆ หากเรื่องนี้เป็นที่ชื่นชอบ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้เราบ้างนะครับ หรือมีข้อแนะนำติชมอะไร ก็อย่าได้ลังเล คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ